คืออะไร
เชิญนะคุณเชิญไปละ
อะไรละ นี่ไงโยไวโม
ขอเป็นเพื่อน
ชื่อห้องอย่างเงี้ย เล่นกับเพื่อนจ้า
<laughs>
อันนี้คือมันตั้งเองเหรอ
กูตั้ง
ไอสัตว์กูนึกว่าข้อความระบบ
เยี่ยมันเหมือนสมัยก่อนอ่ะที่แบบเล่นกับเพื่อนจ้า
2-2เหรอใครอยู่ทีมใครอะฮัลโหล
มัน
สุ่มเนี่ยสุ่มมาได้เหรอ
Deathmatch ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออว่ะเออว่ะว่ะ
Deathmatch มันก็ข้ามมั่วปะ
เอ้ยเล่นจริงปะเนี่ยอุ้ย
เตะแม่งไอ้สัส เฮ้ยไม่ดิเดดแมนมันก็แบ่งฝั่งอยู่ดีเพื่อน
จริงจริง จริงเหรอ
เออ
แล้วมันสุ่มทีมได้ปะล่ะ
เชียร์
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มันที่
เฮ้ยมึงเคยเล่นจริงเปล่าวะ
<laughs>
กูไม่รู้
มา
เหี้ยกูเห็นแค่ภาพนี้กูก็ปวดหัวแล้วมัน มัวมัว
เหี้ยเกมไม่มีวิ่งอืม
เฮ้ยมันแบ่งฝั่งเพื่อน
เออว่ะ แล้วมันเล่นยังไงวะมันเล่นยังไง
วิ่งเมาส์กูแทบปุ่นตัวได้เลยเหี้ยนะ
เฮ้ยไม่มีวิ่ง เฮ้ยกูจะกดคลิกขวาตบไม่ใช่ ใครยิงกันใครยิงกัน
เหี้ยเมาส์โคตรเร็วเลย
ยิงกัน
<laughs> ตัวกูแบบ ไม่ได้มายิงอ่ะเหมือนมาเย็ดตูดอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไอ้นี่แม่งดูพี่กูนี่คาราบิด
เหี้ยไม่ป่าได้เหี้ยก็โกง
โอ้
พี่ไม่มีดป่า
ไอ้แม่เราคิดเล่นนะแม่
อะไรนะเอาเร็ว
เหี้ยเอ้ย
คิดข่วยวะเนี่ย
เอ้ยกด B เดี๋ยวให้กด B
โอเคโอเคโอเค
เหมือนโปรดักชั่นโอ้ย
โอ้ยปืนนี่อะไรวะนี่สัสไฟเดอะโฮ
โอ้ยเหี้ยตัวเรืองแสงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยอะไรเดินมาตัวกระพริบอะ
รู้จักจ่าดับป่ะ รู้จักจ่าดับป่ะ
ไข่กูไอ้สัตว์
ไอ้ปืนนี่หรอว่ายังไม่ตายสัส
อุ้ย <laughs>
ไม่เก็บปืนไงอ่ะขอตัวที
กดดีๆ
นี่ไงโดนกู
มีเบน มีเบน มีเบน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
เย้ย
ไอ้เหี้ยลืมใส่ลูก
เยี่ยโปเลยโค
ไอ้โถ่ไอ้เหี้ยแม่งลืมใส่ลูก
ตรกระโปงเลยสัส หายตัว
อืม
เย
ปาระเบิดตรง้ไหนวะกูจะไปกด G
กด C กด C
C
กดเลข 4ใช่ไหม
C เลข C
เลข C ไอ้สัตว์เหี้ย
เอาไม่เจอสิ
เฮ้ย
มีดเป็น มีดเป็น
เฮ้ยอย่าบินอย่าบินใส่กู
มีดเป็น
ไอ้ ไอ้ยิงป่าได้ไกลขนาดนั้นเหรอ
เฮ้ยมันโดนได้ไงอ่ะ
เออปามีด
นี่มันมีแม่งไกลมากอ่ะ
อ๋อข้างบนเคยแว่นกูนึกว่าข้างล่าง
เหี้ยเก่งนะ
ข้างล่างคือมึง
ข้างล่างนี่คือกู
คาราบิด คาราบิดไอ้เหี้ยไม่ตาย
เฮ้ยอย่า
คาราบิด
ไอ้เหี้ยกดปุ่มผิดไอ้เหี้ย กูกดปุ่มผิด
ไอ้ปืนระเบิดควันนั้นมี damage นะอันนี้มึงไม่รู้เหรอไอ้น็อต
ไม่ใช่ระเบิดพิษไอ้สัตว์
เฮ้ยกูไปกดโดนเลข5ไอ้เหี้ยโว้ย แม่ง
อีเหี้ย
เชี่ย
เฮ้ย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 อยู่ไหนวะ มันมีโล่
คาราบิดคาราบิดคาราบิด
โอ้ยเหี้ย
คาราบิด
โยไหวโม ที่ปืนผมแม่ง ยิงไม่ตายเลยสัตว์ไอ้พี่ fall damage ด้วยเหรอ
โอ้ย
เย้ปืนคู่ไง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันสะท้อนได้ด้วยเหรอ อ๋อมันกระแทกอุ้ย
โอ้
เฮ้ยอ๋อ ไอ้เหี้ยอ๋อ เฮ้ยไม่
เฮ้ยแล้วใครเข้ามาอีกอะ
ฮะ
ไม่มึงอยู่เฉยๆดิกูขอเอายิงใส่รูยิง
เฮ้ยมีคนเข้ามาน้ำอุ่นๆ
เฮ้ย
เอามึงตั้งรหัสแล้วไม่เหรอ
มันยิง
มีคน
เออ
เอ้ยมีคนเดาได้เหรอ
ไม่อยู่ 150เนี่ยนะ
เดี๋ยวนะ กูว่าเพื่อนเราได้แหละ
จริงเหรอ
ใครบอกมา
ไอ้ภูไหมเฮีย
ไอ้เหี้ย stream snipe ไอ้ภูมิ
มีใคร
stream snipe ใช่ไหม
น้ำอุ่น
จะมี จะมีใครวะ
ใช่ไอ้ตายไม่น่าใช่
โอ้โหเหี้ยพี่มึงเกรียนมากเลยอะ
เรื่องโคตรไกลอ่ะ
อืม
แว่นยา
หวย
ลูกซองอ่ะลูกซองลูกซอง
เฮ้ยไอ้หลุมดำเหี้ยเลยสัตว์ หมาหมูไอ้ผู้เหี้ย
เล่นพกละเฮีย
ไอ้ป่าทำเหี้ยอะไรเอ้า
กู
เฮียตรงกับมาตาไอ้สัตว์
น้ำอุ่นๆใคร
เฮ้ยตก
ตายว่าเฮียปืนปลอมสัตว์
แอซิด
เนี่ย ไอ้ยในด่านตึกอ่ะ
เฮ้ยคิดเหรอ คิดเหรอ
ตึกแม่งกูโคตรเกลียดเลยไอ้เหี้ยยิ่งสไนนะ
กระสุนกูไปไหนอ่ะ
แม่ง
สวยมาก
เฮียกูยิงไอเคมัน
ไอ้เอาเวมาเลยสัตว์
ยิงไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยมันเคยตาเหรอ
เคยตานไอ้เหี้ยนี่ขี้โม้
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
อุ่นนี่ควย
คาราบิดคาราบิด
น้ำอุ่นๆ
คาราบิด คาราบิดโอ้ยโอ้ย
อุ่นเฮียอะไรไม่อุ่น
เฮ้ยไกลยิงไกลโอ้โหปืนอะไรเนี่ยกรอเจียส
ว้า
เฮ้ยอะไรอะไม่ซื้อกล้องเอ้ยเราซื้อกล้องเอ้ย
เฮีย
เหี้ยมี
ไม่มีมึงเติมได้กี่รอบอะ
สามรอบ
ทำไมมีแต่ปืนขี้โกงกันน่ะ
อ๋อ
มึงจบนี่มึงเปิดรับปืนก่อนน็อต
เหี้ย
เออมันมีกล่องรับปืนนี่
ไอ้พวกขี้โกง
กล่องสุ่ม หวยนะครับ
โอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อ
วิ่งหนีอีก
ถ้าเราแยกปืนมันเติมกระสุนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่มันได้แค่นั้น
โอ้ย
เฮียตาม
เอาเฮียอะไร
อ้าว
มึงแม่งโง่อะไรอย่างไอ้สัตว์
อืม
กูยิงไอ้น็อตอยู่
เควันเวกระโปง
อ้าวเร็ว
เฮ้ย
เหี้ยแหละมันแค่ไปอันเนี้ยคนน้อยมันเสียเปรียบอะดิ
อเลนบาร์
โอ๊ยโอ๊ย
อเลนบาร์
กูต้องเอาจริงละ
อเลนบาร์ ไม่จริงก็มาดิสัตว์
เหี้ยอยากลูกซองอ่ะ
ไอ้ยไอ้สัตว์วันฮิตกูเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยสองคนเลยเหรอ
ไม่เก็บปืนไม่ได้เหรออ๋อปนปืนเลย
กูปนพวกมึงประจำอะ
เดี๋ยวแจ็ค ระวังนะกูเล่นสไนแล้วอ่ะเขาจะโมโหแล้วไง
พวกกระโปรง
นี่กูมาหามึงถึงถามเลยนะ
พวกกระโปรงอะ ที่ลุม
<laughs>
เหี้ย เฮ้ยโอ้โหเย็ดเฮ้ยทำไมเลือดกูเหลือหนึ่งเนี่ยใครก็ได้ปลิดชีพกูดิ
มึงโดดจากที่สูงอ่ะ
กระโดดตึกเลย
จริงเหรอเอ้ย
จ้า
เออ
อย่าเพิ่งยิงกูนะกู อย่ากระโดด
<laughs>
ไอ้ภูมิมันเลยเปิดใหม่บอกว่า
อุ้ย ใครวิ่งวะ ใครวิ่งวะไอ้สัตว์ เย้เย้เย้
เหี้ยเคมยิงยังไงวะปืนไม่โคตรดีดอ่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวกูลองใช้ดู
ไอ้เหี้ยมันดีดมากมึงลองยิงเด็ เดี๋ยวปืนมันต้องขอไว้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ใครวะเนี่ยน้ำอุ่นๆ
เคยตายเลย
ไอ้ภูมิ
เฮ้ยก็ดูก็ดีนะเนี่ย
ให้กระเดา
ไอ้เหี้ยมึงกูยิงไม่โดนอ่ะ
ก็ยิงมันอยู่นะ
ทำไมของกูไม่เห็นรอยกระสุนมันอ่ะกูปิดไว้เหรอ
ไม่เชื่อกูเหรอวะ
เลือดกูเหลือ2
ฮะ
โอ้โหไปจะตายไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ชินปืนไง โอ้ยสะดุ้งเลย โอ้โหข้างหลังข้างหน้าไอ้เหี้ย
ซีวอล์ก ซีวอล์ก ซีโอ้ย ซีวอล์ก
ดวลกันไปเหี้ยอ่ะดวลกันไป
ผมให้เกียรติเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาไอ้สัตว์มาอะไรมาไอ้เหี้ย
ผมให้ ไอ้นี่เอาควันก่อนเอาควันก่อน
อ่ะ
<laughs> ควันตรงไหนวะเนี่ย
สัตว์เฮ้ยอย่าปาระเบิดไอ้เหี้ย เฮ้ยสไลด์เหี้ยแล้วสัตว์โอ้ยอย่าเฉือนอย่าเฉือน
ควันไม่เห็นมีประโยชน์เลย
ว้า เหี้ยดิติดประตูไอ้สัตว์เอ้ยมาดิสัตว์อยากเจือนนะอยากเจือนนะ อันแน่ ว้า
<laughs>
โอ้ยเหี้ยฟันได้ไงวะ
เฮียยังมีแรงเหลือ
ฟันได้ไงวะ
<laughs> เฮียมีแรงเหลืออ้อย
เหี้ยแล้วสัตว์ ไฟอยู่ในโฮ ไม่ตายเหรอวะ อย่า
มีใครขึ้นข้างบนตัว ไอ้สัส
เออ
เหี้ยมันเอาหนังง่ายแต่วะ
กูเหี้ยไอ้บูขี้ลุมไอ้บูขี้ลุม
ไอ้นี่
เดียว ปั๊ม
นี่ปืนกูเล่นโคตรกากเลยปืนต้องตีน
นี่กูต้องไปหาห้องเล่นวะ
เหี้ยไอ้โล
หรือไม่ก็เราสร้างห้องมาเดี๋ยวกูเชิญคนกดเชิญคน ง่ายกว่า
เฮ้ยปั๊ม
อ่ะกูนั่งตรงนี้แหละ
โอ้ยอยาอ้อ อ้า
คือกูนั่งอยู่มุมห้องเนี่ยเอาดิ
อีสัตว์ เจ้าชายตัวกระพริบมาแล้ว อี
จะทำยังไงกู
อี คุยแล้วสัตว์
เฮ้ยอย่าลุกดิ
เจือดแม่งเลยเฮีย
กันได้ทางเดียวไอ้สัตว์ โอ้ย ที่มันยิงกันเลยไงวะ
เฮียอีกแล้วไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย ไอ้มันชนได้ด้วยวะ
เดี๋ยวได้
กูเพิ่งรู้เฮีย แม่งเอ้ย ตายซะ
นี่หันไม่ทันนี่กู
ไอ้กระสุนบอด
ไอ้ตัวเดียวไอ้ตัวเดียว
จอทำไงดี
ตรงนี้นะครับ เจ็บตัวครับ
โอ้ยอย่า
โอ้โห
ไม่นะ เย่พวกขี้ลม
นี่ภูมิของจริงแล้วเล่นปืนเนี่ย
<laughs>
ก็บอกแล้วไอ้ภูมิที่อ่ะ
มีอยู่คนเดียว
พวกมึงอ่ะไม่เชื่อกู
แหมภูมิ
ทำตัวมีพิรุธนะอาจารย์
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออ
อย่าไม่พูดอะไรเลย
ก็ไอ้เหี้ยนี่พูดอยู่ไอ้สัตว์
แน
เอาจู่ๆมึงก็พูดออก่มาเมื่อกี้มึงเงียบตั้งนาน
เพื่อนให้อภัยแล้วอาจารย์ไม่หรอก
<chuckles> โดน stream snipe บอกแล้ว <chuckles>
<laughs>
โอ้ยเหี้ยมันเข้ามาได้ไงวะ